ทำไมครับตรงนี้เราเห็นแต่เป็นโทนแบบออกส้มๆแดงๆชมพูชมพูไม่มีเขียวไม่มีเหลืองไม่มีอะไร
ในกลุ่มงูสีจริงๆมันไม่มีสองสี
อ๋อ
อ๋อ
เต็มที่มันจะเป็นแค่เกือบฟ้าแต่มันไม่ใช่ฟ้าไปเลย
คุณอรัมสังเกตนะว่า
สังเกตเลยครับ
ร้านที่ขายงูส่วนใหญ่เจ้าของร้านจะเป็นผู้หญิงเยอะ
อ๋อเหรอ
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยพอพูดถึงงูเนี่ยผู้หญิง น่ากลัว
ต่างแหล่งที่มาและที่ไป คนเกษตรลอยชาย พาคุณท้าทายไปลุยชม ป๋องพรานนกอาดัมตี10 หยิบ10
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านงูเขาเรียกอะไรร้านงูสี
งูสีครับ
นี่พบกับพระบิดาเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้พระบุตร
<laughs> พระบุตรเยอะ
ไปกันใหญ่แล้ว
พระบิดาก็ได้
พบ <laughs> น้องโจ๊กนะครับแน่วันนี้บินตรงมาจากเชียงใหม่เลยทีเดียว
ครับ
วันนี้มีอะไรมานำเหนอบ้างน้องโจ๊กวันนี้
นำเหนือก็ต้องเป็นงูสี
นี
ครับ
่ครับ
ครับผม
เรามากันในนามกลุ่มงูสีนะครับ
ครับผมครับ
ชมรมผู้นิยมงูสีและงูสวยงามแห่งประเทศไทยครับผม
ครับผมครับ
แล้วก็เป็นการรวมตัวของฟาร์มในกลุ่มของงูสีแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะครับก็คือเป็นบางส่วนที่สามารถที่จะมาออกฟาร์มมาออกงานได้
จริงๆมีเยอะกว่านี้ในกลุ่ม
เยอะกว่านี้ครับเยอะ
วันนี้มีตัวอะไรมามั่งโหเห็นหลากหลายที
แล้ว
ตัวอะไรมั่งก็ต้องเป็นงูสีแน่นอน
เดียวน้องโจ๊ก ไหนน้องโจ๊กพระ
งูสีก็จะมีหลากหลายชนิดจะมีงู corn snake king
ครับ
อ๋อครับ
snake milk snake นะครับ
ครับ
hognose นะครับก็อีกหลากหลายเลยนะครับ
โอ้พี่ป๋องรู้จักไหมเนี่ยเขาพูดเนี่ยแต่ละ
ไม่รู้เลยทักตัวเลยกำลังมองอยู่ด้วยมัน
เออแล้วทำไมยังงงๆว่าทำไมงูต้องใส่กล่องแบบนี้ใช่ไหม
โอ้โหนี่งูเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับเป็นงูครับ
โอ้โหนี่พร้อมเสิร์ฟเลยดิ
ใช่ครับคือพร้อมรับประทานนะครับ
นะ
กึ่งสำเร็จรูป
พูดหน่อย
<laughs> ไอ้นี่อะไรครับอันนี้คือ
อันนี้ก็คืองูสีที่หนึ่งก็คือเป็นงู corn snake นะครับ
ครับผม
ที่มาที่เรียกงูสีว่างูกลุ่มนี้เป็นงูที่มีสีสันสวยงามฉูดฉาดนะครับแล้วก็เป็นงูที่มีขนาดตัวไม่ค่อยใหญ่
อืม ครับ ครับ
ครับผม
นะครับ ก็คือสามารถที่จะ จับ control ได้ในคนเดียว
อันนี้มันเป็นสายพันธุ์ที่มาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อ
ตัวนี้เอาจริงๆแล้วงูสีเนี่ยมีหลายกลุ่มมากๆมี
ครับ
king corn milk เนี่ยมีกระจายอยู่พันอยู่ทั่วประเทศทั่วโลกไปทั่วประเทศ
ครับ
อืม
ทั่วโลกนะฮะแต่ตัวหลักๆที่เราเลี้ยงเนี่ยเป็น
อา
corn snake เนี่ยมาจากอเมริกา
ครับ
อ๋
ครับผม
หมายความว่าเขาเป็นงูพื้นถิ่นของทางอเมริกาแต่ว่าถูกนำพัฒนาสีสัน
อ ครับ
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 นะครับจนมีแบบสีแบบออกมาแปลกๆมีสีใหม่ๆออกมาโดย ผู้เลี้ยงทั้งในอเมริกาทั้งในยุโรปแม้กระทั่งในเอเชียปัจจุบันก็พัฒนาสีใหม่ๆมาได้เรื่อยๆครับ
ครับ
อืม
อันนี้คือถูกขยายพันธุ์จากภายในประเทศเรา
ทั้งหมดขยายพันธุ์ในประเทศไทย
อ๋
ครับผม
ณเวลานี้ครับ
อ
ใส่กล่องประมาณนี้นี่อายุประมาณเท่าไรครับเนี่ย
ตอนนี้อายุประมาณ2 เดือนถึง3 เดือน
โอ
อ๋อนี่คือ้ ไซซ์
แล้ว
จริงๆ
ลูกเลย
จริงๆเนี่ยเราไม่ได้เลี้ยงในกล่องนี้ตลอดคือเป็นกล่องอนุบาลแล้วก็กล่องสำหรับเดินทางนะครับผม
ครับ เคลื่อนย้าย
อ๋อแล้วมัน
ครับผม
ครับ
โตเต็มที่เนี่ยโตเต็มวัยไซส์มันประมาณขนาดไหนครับ
โตเต็มวัยนะครับเดี๋ยวจะมีให้ดูฝั่งที่บูธของชมรมนะครับโต
อ๋
อ๋อ
เต็มวัยก็อยู่ประมาณ
อ
ถ้าเทียบง่ายๆประมาณหลอดนีออน
โอ้โฮ
โอ้ก็ใหญ่เหมือนกันนะ
ไม่เกินนั้นแต่ว่าเวลา
อา
อ๋อ
เขาขดเนี่ยขดก็อยู่ในมือเดียวได้
อ๋
ครับ
ครับ
นี่ อันนี้คือมากันหลายสีแล้วสียอดนิยมในเวลานี้คือเป็น
อ
สียอดนิยมก็จะเป็นโทนฉูดฉาดสีขาวแดงนะครับสีแดงนะ
สีกลุ่มไหนครับ ครับผม
อ๋อครับ
ครับแล้วก็ล่าสุดก็จะเป็น สีชมพู
สีชมพูเลยเหรอ
อา
ใช่เดี๋ยวนี้มีสีชมพูแล้ว
อัยยะมีสีชมพูด้วยไหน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 
โอ้โฮ
นี่
ดูแบบฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งไม่น่า
ไหน
นี่
กลัว
อ๋ออันนี้คือสีชมพู
ใช่งูสีชมพูนะครับ
ครับ
สีชมพูนะครับ
ยอดฮิตมาก
<chuckles>
2-3 ปีมานี้แบบโอ้โห
เหรอ
ครับ
ถล่มทลาย
โอ้โฮ
อันนี้คือเกิดขึ้นครั้งแรกในไทยหรือว่าที่อื่น
จริงๆมีมาแล้วแต่ว่า
อ๋อ
breeder บ้านเรามาพัฒนาให้ออกเป็นเฉดสีชมพูมากขึ้น
อ๋อให้เห็นชัดขึ้น
ตัวดั้งเดิมก็จะเป็นสีโอรสสีแซลมอน
ครับ ครับ อ๋
อ๋อ
ส้มอมชมพู
ครับ
แต่บ้านเราเนี่ย
อ
เพียวเลย
ชอบหวานๆครับ
เพียวพิ้งเลย
อ๋อ
ใช่
โอ๊
<chuckles>
เน้นชมพูมากขึ้น
ยรสชาติมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับถึงเป็นเบาหวานอยู่ทุกวันนี้
โอ้ย <laughs> โอ้โฮดูมันก็ มีความน่ารักที่แตกต่างกันนะในสายพันธุ์สัตว์
คือกลุ่มงูพวกเนี้ยเขาไม่ได้ดุร้ายเขาไม่ได้ฉกไม่ได้
ไม่ดุร้าย ไม่ดุร้าย
อืม
อา
เป็นงูที่เป็นงูกลุ่มที่แนะนำให้เลี้ยงในตัวเป็นตัวแรกเริ่ม
ครับ
ครับผม
เลี้ยงง่ายไม่ก้าวร้าวแล้วก็
ครับ
ครับ
กินง่าย
ดูแลง่าย
ดูแลง่ายใช่
ครับ
อืมอาหารการกินล่ะครับ
อาหารการกินก็กินหนูแช่แข็งได้เลยพวกนี้กิน
ครับ
อ๋อ
ไม่ยากครับไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการกิน
ครับ
แล้วแบบนี้กินพี่ป๋องแช่แข็งไหวเปล่า
พี่ป๋องแช่แข็งอาจจะต้อง
โอ้โฮ อย่าเลยอย่า
ยกมาหลายๆฟาร์มช่วยกิน
<laughs> ก็หลากหลายสายพันธุ์งูเลยนะครับวันนี้มาแบบมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งพร้อมเสิร์ฟ
ครับ
ตัวนี้ชื่อ
กันเลยทีเดียว
Candy Cane
นี่ชื่อน่ารักเสียด้วย
ชื่อเป็นลูกอมนะเพราะว่าเฉดสีแค่เหมือนลูกอมขาวแดง
อะอดัมลองอมดูก่อนเว้ย
ครับ ไม่ไหวแล้วมั้งพี่ <chuckles> ครับ
<laughs> โอ๊ย
อ๋อ
มันก็ ผมว่ามันก็แปลกตานะสำหรับคนที่
ครับ
เคยมีมุมมองของเรื่องงูบางคนบอกว่าพอขึ้นชื่อรูปงูก็อียาอี
ครับ
ใช่มันคำว่างูมันดูน่ากลัว
ยา มันดูน่ากลัวนะครับ
นี่ไม่ใช่แล้วนะแล้ววันนี้ไม่ได้มาแค่นี้นะ
อืม ครับ
ผมว่าดูจากรอบๆนี่
ใช่ครับนี่คือส่วนเล็กๆนะนี่ครับ
ครับ อืม
หลักพันเลยครับน่าจะเป็น
ทั้งหมดเลย
อืม
พันตัวอยู่ในงาน T-Rex เนี่ยแล้วที่มาที่ไปของมาการมารวมกลุ่มกันอยู่ในงานนี้มากันยังไงครับเนี่ย
อืม ครับ
ก็เราก็ได้คุยกันนะครับในระหว่างกลุ่มหลายๆกลุ่มว่า
ครับ
ครับ
อยากจะมีงานที่เป็นงานเอ็กโปของสัตว์แปลกสักงานหนึ่งนะครับก็รวมกันสารพัดสัตว์
อืม
โอ้โฮนี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับของ เขาเรียกว่างูสีเล็กใช่ไหมอันนี้
งูสีครับเป็นกลุ่มงูเล็กครับจริงๆงูสีตัวใหญ่ก็มีนะครับแต่ว่าเราเรียกรวมๆว่างูสีเพราะว่า
งูสีเป็นงูเล็ก เหรอ
ครับ
กลุ่มที่มีสีสันสวยงามฉูดฉาด
อ
ครับผมื
อย่างตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ยอดฮิตเหมือนกัน
ม ครับ ครับโอ้โฮแต่ตัวนี้สีดำ
คนเลี้ยงงูสีทุกบ้านต้องมีตัวนี้เป็นตัวที่ ดำสุดละของงู
ครับ
อ๋อสีเข้มเลยเนาะดำเลย
อ๋อ สีเข้มสีเข้ม
ตัวนี้ชื่อ Mexican Black King Snake
อืมอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบบางทีอาจจะดูแบบดูน่ากลัวไปหน่อยอาดู
ใช่ ดูตัวนี้จะดูดุดัน
ครับ
ดูดุดันเข้มข้นดุดัน
ดุดันอา
นี่คือไส้เดือนดำดูไกลๆเหมือน
อืม อืม
ใช่
ไส้เดือนดำ
อืม
ไม่ใช่อันนี้คืองูนะเนี่ย
ไม่ใช่แล้วงู
โอ้คนเลี้ยงงูสีทุกคน
<laughs> ต้องมี
ต้องมีเลยเหรอโอ้โฮ
ไม่มีก็อยากมีผมว่าสัก 70-80% ของคนเลี้ยงงูสีจะมี
เหรอ นี่ถือว่าเป็นหนึ่งใน item ที่ต้อง
ต้องเก็บไว้
มี
ใช่
สะสมไว้
งูสามัญประจำบ้านครับ
นะครับ งูสาบานประจำบ้าน
อ๋อ
งูดำงูดำงูดำ
อันนี้บอกราคาได้ไหมตัวขนาดนี้ราคาอยู่ประมาณ
ถ้าตัวนี้ในตลาดขายอยู่ประมาณ 6,000 ถึง 8,000
โอ้ก็มีราคามีราคาอยู่นะ
โอ้โฮ ไซซ์นี้เหรอครับ
อืม
ไซส์นี้ครับ
และถ้าใหญ่กว่านี้
ถ้าตัวสวยกว่านี้ไม่สวยตัวที่มีรายละเอียดดีๆก็อาจจะถึงหลักหมื่นกว่าบาท
อ๋
โอ
อยู่ที่ความ
้
อ
ดำอยู่ที่รายละเอียดอยู่ที่เพศหลายๆอย่างปัจจัย
ครับ ครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
นี่
นี่อดัมหลายคนก็เห็นแล้วว่างูมากมายหลายชนิดนี่บางคนถามว่ามันมาจากไหนกันนี่
ครับ เออ
อา
นี่บอกมาจากเชียงใหม่ไง
น้องโจ๊กนี่มาจากเชียงใหม่เลยนะใครที่
ครับ
อยาก รู้นะแล้วก็อยากได้งูเนี่ยต้องติดต่อสายตรงเลย
ครับ
ครับยินดีครับ
น้องโจ๊กบอกหน่อยร้านอยู่ตรงไหนมุมไหน
จริงร้านน่ะอยู่เชียงใหม่นะครับจริงๆก็ไม่เชิงร้านแล้วก็เป็นฟาร์มที่แบบเปิดให้เข้าชมได้มากกว่านะครับแล้วก็
ครับ
คนนี้เขา
หลัก
สารพัดฟาร์มเนี่ย
อืม
ฟาร์มสารพัดสัตว์
ความสารพัดสัตว์
มีทุกอย่างเลยผมไปวงการไหนผมก็เจอเขาเนี่ยเจอตั้งแต่
<laughs>
ๆคือเลี้ยงที่อยากจะเลี้ยงมากกว่าใช่
ไม่ เจอตั้งแต่เขาไม่ยังไม่มีขนอ่ะตอนนี้ดูขนเขายาว
คือเราเลี้ยง เราชอบอะไรเราก็เลี้ยง
จนเป็นพระบิดาแล้ว <laughs> นะครับก็สำหรับงูสีมากมายหลายชนิดวันนี้โจ๊กบอกว่าที่มานี่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
<laughs> ครับ
ส่วนหนึ่ง
เล็กๆนะครับ
นี่อันนี้ก็ในส่วนของDX Station หรือ DX Cafe แต่ว่าเขายังมีส่วนอื่นนะเดี๋ยวพาไปดูกัน
ครับ เดี๋ยวลองไปดูครับ มีของหลายหลายหลายฟาร์มมา
นะครับ
ครับผม
อันนี้เป็นงูดำ
ครับ
นี่แล้วตัวนี้ล่ะครับ อุ้ย
<chuckles>
ตัวนี้นางพญาครับ
นี่นางพญางู
นางพญาวันนี้
โอ้นี่
กินหมดทุกอย่าง
ไอ้นี่ลายพอยต์มาเลยเชียวคุณอาดำ
ยังไงพี่โอ้โห
ตัวนี้ก็เป็น king snake เหมือนกัน
นะ ไอ้นี่ต้องติดป้ายด้วยหมายความว่าไงฮะเนี่ย
อ๋อก็เป็นมีป้ายชื่ออ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นกิมมิคเฉยๆ
อ๋อนึกว่าอันนี้พิเศษห้ามเปิดเพราะมันดุ
ใช่มันจะฉก
ไม่ดุ จับได้ครับ
อ๋อจับได้ทุกตัวนะครับ
ฉกทุกตัวครับ
<laughs> หลากหลายชนิดทีเดียวนี่ละลานตา
ตัวนี้อย่างตัวนี้เป็น hognose นะครับ
เฮ้ยตัวนี้ก็โอ้สี
โอ้ยลายพอยต์เชียว
ตัวนี้จะเป็นงูจมูกหมู
แต่หน้าตาแปลกแปลกแปลกหัว
ใช่หน้าตาจะไม่เหมือนงูเท่าไหร่
หัวยุ่ยๆมาเชียว
หน้าตาน่ารัก
จมูกจะเป็นแบบ
เป็นงอนงอน
ครับ
อ๋อ
ครับ
สั้นๆงอน
ครับ
ครับผม
โอ
มีสีชมพูอีกตัวนึงตัวนี้สวย
้
โอ้
โอ
มากครับ
ตัวนี้สวยเลยนะชมพู
้ย นี่มันผมว่ามันเปลี่ยนเขาเรียกว่าทัศนวิสัยทัศนคติของคนได้เลย
ใช่ถ้ามาเห็นเนี่ยมันหมดความรู้สึกของความเป็นงูไปแล้ว
ครับ
ใช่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 
ครับ อ๋อแล้วนี่เขามีแบบตาสีแดงด้วยเนาะ
ครับ
ใช่ครับเป็น albino albino ใน
อาเบโน
อ๋อ
กลุ่มงูเนี่ยไม่ได้ขาวอย่างเดียว
ครับ
มี albino เนี่ยมีสีเหลือง
ครับ
สีชมพูสีม่วง
ครับ
โอ
หลายสีเล้ยครับ
อืม นี่อันนี้จะเห็นบ่อยในภาพยนตร์ต่างประเทศนะครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัว
นี่
โดดเด่นตัวหนึ่งครับ albino Nelson
อืมนะครับ อ
ตัวนี้เป็นกลุ่มงู
ืม
milk snake
ตัวไหนที่ยังราคาสูงที่สุดครับในกลุ่มงูชุดนี้
โอ้โห ที่อยู่ตรงนี้ก็
สู้
กองนี้ก็หลายแสนแล้วครับ
เหรอโอ้โฮ
โอ้โห
กองนี้หลายแสนแล้วครับอย่างตัวนี้ก็ 30,000 up แน่นอนพวกนี้ก็
โอ้โฮ
ครับ
8,000 ขึ้น
โอ้โฮ
คือมันมีหลากหลายมีในหลักพันต้นๆจนไปถึงหลักหมื่น
ครับ
โอ้นี่ถือว่า
แล้วแม้กระทั่งถึงหลักแสนก็
อืม
คนไทย
มี
ตอนนี้ปัญหาครับปัญหาหลักของการเพาะเลี้ยงงูสี
นี่เก่ง
มีอะไรบ้าง
ปัญหาหลักที่ปัญหาในการเพาะเลี้ยงเนี่ยมัน จะต้องปรับตามผู้เพาะแต่
อ
ครับ
ปัญหาที่เราเจอจริงๆเนี่ย
ืม
เราไม่สามารถส่งออกงูได้
อ๋ออันนี้ปัญหาใหญ่นะ
ครับ นี่
แล้วเรา
ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่
คือปัญหาที่น่ากลัวกว่าการเพาะ
ครับ
ครับ
เพาะเนี่ยเราปรับได้แต่ตอนนี้เราปรับแก้ไขอะไรไม่
อา
อืม
ได้ ซึ่งสามารถปกติเนี่ยเรานำเข้ามาได้ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
ครับ
ครับแต่ตอนนี้เราไม่สามารถส่งออกได้ถูกต้องตามกฎหมายใช่
ขายออกไปได้ส่งออกไปได้ตอนนี้ก็ต้องพึ่งภาครัฐมาช่วยแล้ว
อื
ใช่ครับนี่คือหัวใจสำคัญของตอนนี้เลย
ม นะครับ
ครับไม่งั้นมันก็จะอั้นอยู่ในประเทศไทยแล้วก็จะล้นตลาด
ใช่ตอนนี้การที่เราสามารถดีดงูสวยๆแบบนี้ออกมาได้ตัวนี้ก็คือลูกเกิดไทย
ครับ
เกือบทั้งหมด
อ๋อ
คือชุดนี้น่าจะเกิดไทยเกือบหมดเลยนะเพราะว่าตัวยังไซส์เล็กอยู่เลย
ครับ
ครับ
ไซส์ประมาณ2เดือน
ครับ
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 โอ้โฮงี้ถ้าหากหน่วยงานภาครัฐนะให้ความ ช่วยเหลือยื่นมือเข้ามานะครับผลักดันเรื่องการส่งออกของเรานะผมว่าต่างประเทศเนี่ยน่าจะได้รู้จัก
ครับ งูบ้านเรา
งูบ้านเราเยอะขึ้น
ใช่แน่นอนเพราะว่า งูบ้านเราตอนนี้ก็สวยๆเทียบเท่า
ครับ
ครับ
นานาชาติมากมากแล้ว
ครับ ครับ
ครับ
เหลือแค่อีกจุดนิดเดียวเองครับ
อ
ครับผมืนี่
ม
ถือว่างูสีนี่ก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องผมเชื่อว่าจะมีสีใหม่เกิดขึ้นอีกในอนาคตด้วย
ครับ อืม
นะครับ
ครับอันนี้คือตัวเล็กๆอาเดี๋ยวเห็นบอกว่ามีตัวใหญ่ๆ
อา
อันนี้เป็นเจ้าของร้าน
ด้วย
เขาอยู่ในกล้องว่ะ
นะครับ เจ้าของร้านนะครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
อา
นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับนี่อันนี้มาจากเชียงใหม่เหมือนกันเปล่า
ขอแนะนำตัวได้ไหมครับ อยู่กรุงเทพครับ
อ๋อนี่อยู่กรุงเทพ
ผมเชนครับ
ครับผมครับ
ครับผม
อยู่ร้านอยู่สวนจตุจักร Exotic Hotel ครับ
อ๋อ
ครับนี่คุณเชนก็
นี่นอกจากงูในประเทศแล้วเขายังนำเข้างู
ใช่ต่างประเทศด้วย
สวยๆมาด้วย
เหรอ
มีงูต่างประเทศด้วยครับ
อืมอนาคอนดาอย่างเงี้ยเหรอครับ
โอ้ไม่ครับเราเน้นเป็นงูเล็กครับ
อ๋อ
นี่ก็
จะเป็นสายงูเล็กครับแต่สวย
<chuckles> ครับ อ๋
ครับผม
ใช่ครับ
นี่เจอครั้งแรกก็แซวเขาเลยเดี๋ยวให้เขาฝากร้านหน่อยสิ
อ ครับเดี๋ยว น้องโจ๊กยังไม่ได้บอกเลยร้านอยู่ตรงไหนมุมไหนของเชียงใหม่ไหนโจ๊กบอก
อ๋อโอเค
อ๋อ
ชัดๆเลยบอกเบอร์ด้วยเลย
เอคาเฟ่ไม่ต้องหาครับมันอยู่ในใจทุกคนครับ
นี
แนะนำอะไรนะ Exotic Hotel ดี
่ อา
กว่า
Exotic Hotel ก็อยู่หน้า JJ Mall ประตู3นะครับ
ครับ
ครับ
ติดกับร้านตัดขนหมาเลยครับ
อืม
นี่
ลองหรือไม่ก็ทักมาถามในเพจก็ได้ Exotic Hotel ใน Facebook Page ครับ
ครับผมครับ
ครับผม
ครับ
สุด
ก็
มีอะไร
ยอดเลย
มันไม่ได้มีแค่งูอย่างเดียวนะครับผมทำ มีกิ้งก่ามีจิ้งเหลน
อืม
มีหลากหลายครับมีหลากหลาย
ครับผมครับ
มีสัตว์แปลกมากมาย
เป็นใช่ครับมีช้างมีอะไร
ครับผม
อืมในกลุ่ม Exotic ทั้งหมดใช่
หลายๆอย่าง
อา
ไหมครับ
ใช่ครับในกลุ่มเราทำแต่ว่านอกจาก
ครับ
mammal นะครับเราทำเป็น
ครับ
reptile ทั้งหมด
อืมอื
ครับ
มีทั้งหมดมีเข้ามาเรื่อยๆเปลี่ยนไปตามฤดูกาล
ม ครับ อ
โอ้
ื
นี่สุดยอดเลยอย่าลืมนะครับเดี๋ยวเราต้องไปเยือนเขาด้วย
ม
ต้องเจาะลึกแล้ว
ต้องไปเยือนต้องไปเยือนอาต้องไป
ใช่
ต้องเจาะ
ยินดีเลยครับ
เยือน
ลึกแล้วครับ
ยินดีเลยครับ
นะ
ครับผม
ต้องไปบุกฟาร์มแล้วอย่างงี้นะครับเดี๋ยวต้องหาจังหวะไปเนาะอ
ครับ ใช่
ได้ครับที่สวนจตุ
ของซุ่มเขา
า
จักรครับ
เยอะครับ
อ
ของซุ่มเขาเย
อ๋อ
ืม
อะ
เราต้องไม่ทำไปทำให้เขาไม่ซุ่ม
อืม อา
อ่า
<laughs> ไปเปิดเลย
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้าน The Monster
Reptile
Reptile นะครับผมนี่พบกับเจ้าของร้านครับผม
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
แต่นี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งของงูสี
นี่
อันนี้ยังอยู่ในกลุ่มงูสีเล็กหรืองูสีใหญ่แล้วครับ
ขนาดกลางถึงใหญ่ครับ
อ๋อ
ครับ
ทางเพจหลักๆที่ขายจะเป็นพวกงูกลุ่มพวก Pituophis ครับจะเป็น Pied Snake Blue Snake Gopher Snake ครับ
อืม อื มอื
ก็จะมีทั้งขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่เลยครับ
ม ครับ ครับ
แล้วแต่ชนิดของมัน
อืม อืม ตอนเนี้ยเห็นร้านงูเยอะเหลือเกินคุณอาราม
ครับพี่
ผมก็เริ่มอยากรู้แล้วเขาคิดยังไง
อืม
ถึงอยากจะเลี้ยงสัตว์ที่ทุกคนบอกว่ามันน่ากลัวอา
ครับผม
น่าจะเป็นเพราะว่า กลุ่มคนเลี้ยงเข้าใจว่ามันไม่น่ากลัวครับ <chuckles> เพราะว่า
อ๋อ
ผมว่ามันความน่ากลัวมันเป็นภาพลักษณ์ที่มันโดนสร้างด้วยความเชื่อ
ครับ
และคนเลือกที่จะเชื่อ กันมามากกว่า
อืมณปัจจุบันก็มีงู นะครับ
ครับผม
ตัวใหม่ๆมากมายเลยอดัม
ใช่
ใช่ครับ
สีสันเยอะแยะมากมายเลย
ผู้เพาะเลี้ยงก็เยอะ
ครับผมครับ
คนขายก็เยอะ
ครับ
ทำให้งูเนี่ยมีการพัฒนามากมายแต่
เล่น TikTok
อืม
อย่างที่บอกอะติดอยู่
อย่าติดจัง
ครับ
นิดเดียว
ครับ
ขายออกนอกประเทศไม่ได้
นั่นสิ
นั่นนะ
อันนี้ก็ต้อง
ปัญหาเลย
นะก็ต้อง
ครับ ต้อง
วิงวอนแหละ
ช่วยครับ
ช่วยกันนะครับทั้งภาค
คือพวกเราช่วยกันไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ต้อง
ต้องนั่นเลย ใช่ครับ
ใช้อำนาจนะ
คน <laughs>
<chuckles> อำนาจข้างบนแหละ
ขอดีดนิ้วป๊อกเดียวนะ
นะช่วยหน่อยช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผลักดันนะครับการอันนี้ถือว่าเป็นการเกษตรนะ
ครับผม ใช่ ครับผม
การเกษตรส่วนหนึ่งนะแล้ว
ครับ
จริงแล้วเราเป็น
ก็เป็น
เป็นเกษตร
เกษตรกร
เป็นเกษตรสวยงามนะครับผมนะผลักดันให้ผลงานสวยงามเหล่านี้
สวยงามไง ครับผม ครับ
สู่อารยประเทศนี่
นี่
นี่สำคัญเลยทีเดียวนะครับร้านอยู่ที่ไหนครับผม
ครับ ตอนนี้มีหน้าร้านที่จตุจักรครับแต่ว่าร้านจะยังไม่ใช้ชื่อเดียวกับเพจฮะ
อ๋
ครับ
ใช่ครับจะยังเป็นชื่อ
อ
Insect Station อยู่ครับ
ครับไหนขอเยี่ยมชมหน่อยว่าไอ้งูที่บอกว่าไซส์ปานกลางเนี่ยมันขนาดไหน
ครับ ขนาดใหญ่กว่างูพี่ป๋องไหม
เชิญครับ ฮะ
รอบนี้ไม่มีตัวใหญ่มาครับมีมาแค่ลูกงูใช่
เหรอครับ อะไรครับ
ครับผม
ไหนไหนไหน
แต่ว่าก็ขนาดก็จะแตกต่าง
น้องโจ๊กก็
งูสีอื่นๆนะครับ
พาทัวร์ด้วยอันนี้
อันนี้จะเป็นพวกลูก blue snake ครับอันนี้คือลูกงูปีนี้เลย
อ่ะ อันนี้งูเหรอ
ใช่
นี่อยู่ข้างในครับ
เออเหรอผมก็นึกว่ากล่องเปล่า ดูสีดิกลืนกันเลยทีเดียวนะครับไอ้ท่อนๆนี่คืออะไรครับเนี่ย
สีกลืนกันเลย ครับ
เป็น
ขี้มัน
ไม้อัดครับเอาไว้รองพื้นครับ เพราะงูพวกนี้มันค่อนข้างชอบอากาศที่แห้งครับ
<laughs>
ครับก็เหมือนกับดูด
อ๋อ
พอใช้พวกนี้
ความชื้นหน่อย
ครับ
มันจะดูดความชื้นมันจะดีกว่า
ใช่เวลาเขาขับถ่าย
ครับอ๋อแค่นี้ก็เลี้ยงดูได้
ครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็แค่มีถ้วยน้ำถ้าเกิดจะเลี้ยงก็คือในกล่องนี้ก็สามารถเลี้ยงได้นะฮะพื้นที่เดียว
ครับ ครับ ครับ
แล้วขนาดตัวแบบนี้เขาให้อาหาร
อย่างไรครับ
สัปดาห์หรือว่ายังไงครับ
ผมให้สัปดาห์ละ2 ครั้งครับผม
อ
ครับสัปดาห์ 2 ครั้งนี่
ืม
เพราะว่างูพวกนี้ระบบย่อยค่อนข้างจะเร็ว
ก็คือ
ครับ
อ๋อครับผม
อืม โอ้โฮอันนี้ก็
ก็คือประมาณ3-4 วันครั้ง
3-4วันครั้งโอ้ยังไม่ค่อยจุเท่าไรเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
โอ๊ย
ของพี่อะ
ฮะ
วันละ3-4 ครั้ง
วะอืม
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
แหมอดัม <laughs> นี่คือถือว่าเป็นไซซ์ปานกลางใช่ไหมครับ
จะค่อนข้างใหญ่ครับโตเต็มที่จะอยู่ประมาณ8 ฟุตครับผม
ฮะ
โอ้โฮ8 ฟุตเลยเหรอ
8 ฟุตเลยเห
ใหญ่เลย
ใช่ครับ
รอใหญ่เลยเหรอ
ถ้าเทียบกับงูสีชนิดอื่นเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่
ใช่ครับถ้าเทียบกับงูสีชนิดอื่นจะถือว่าเป็นงูสีขนาดใหญ่เลยครับ
อ๋อแล้ว
แล้วขนาดโตเต็มที่จะใหญ่ประมาณข้อมือถึงแขนล่าง
โอ้
ประมาณนี้
น้องๆเขาเชื่องใช่ไหมครับในกลุ่มนี้จับได้ใช่ไหมครับ
<chuckles>
พวกเนี้ยครับตอนเด็กจะค่อนข้างก้าวร้าวจะแล้วแต่ตัวครับนิสัย
ครับ โอ
ครับ
แต่ละตัวจะค่อนข้างแตกต่างกันไป
้ ครับ
ครับแต่โตขึ้นเขาจะดีขึ้น
แต่ว่าตัวที่นิ่งก็จะมีครับมันขึ้นอยู่กับการ
ครับ
keep แล้วก็การ care ของเรา
อ๋อ
อ๋อการดูแลด้วยนะครับครับผม
ใช่ครับ
แต่เห็นมีไซซ์ใหญ่ด้วย
พวกนี้จะเป็น corn snake ครับผม
อ๋อคนละสายพันธุ์กันใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะเป็นคนละสายพันธุ์กัน
นี่เป็นตัวเต็มที่ของ
อ๋อ
corn snake
ใช่ฮะอัน
โตสุดได้เท่านี้
อ๋อ
นี้โตเต็มที่ของ corn snake แล้วครับ
ครับตะกี้เราเห็นตัวเล็กๆของคุณโจ๊กแล้วใช่อันนี้ตัวใหญ่
ครับ อืม คือสายพันธุ์เดียวกับกลุ่มนั้นใช่ไหมครับแต่นี่คือไซส์ใหญ่สุด
ครับ
โอ้โฮนี่ตัวก็ไม่เบานะอดัม
อยากจับไหมพี่ป๋อง
ไม่ๆๆๆ
ผมไม่รู้ว่าวันนี้จะมีถ่ายไม่งั้นผมจะเอาพ่อแม่พันธุ์มา
ฮะอันนี้ยังไม่พ่อแม่อีกเหรอ
อ๋อ เดี๋ยวหมายถึงตัวบู
ตัวพ่อแม่พันธุ์ผมมันถ้าของบูอยู่ประมาณ2 เมตรกว่า
ก็ยังอยู่ในสายพันธุ์เดียวกันใช่ไหมครับ
พวกนี้จะเป็นคอนหมดเลยครับ
อ๋อเป็นคอนหมดเลย
ถ้าอย่างบูอ่ะจะมีแค่โซนนี้มี เนี่ยตอนนี้เหลือน้อยละเพราะว่าในไทยก็ยังไม่มีคนทำแพร่หลายแล้วก็
โอ
ครับ
ยังไม่มีคนเอาเข้ามาเยอะครับเป็นงูที่คนยังไม่ค่อยนิยมในประเทศไทย
้ ครับ ก็ถึงว่าแหละเอาเข้ามาเยอะแล้วขายออกไม่ได้มันก็ลำบากนะเพราะ
เดี๋ยว
ใช่
ฉะนั้น
จริงๆตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เข้ามาใหม่ในประเทศไทยยังมีไม่เยอะนะ
ครับ
โอ
ครับ
ใช่ครับ
ยังมีไม่เยอะมี
้
ปีนี้ผมเอามาประมาณ88ตัวก็เหลือเท่านี้
น้อยมาก
อืม
ละ
ก็ปีนี้น้องได้เพาะได้ด้วยใช่ไหม
อืม
ใช่ครับปี
โอ้สุด
อืม
นี้ก็เพาะได้
ยอดเลย
โอ้โฮคนไทยนะถือว่า
เออไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาอาสามารถ
เดี๋ยวปีหน้ามีแผนเข้าอีกหลายคู่เลยครับปีหน้าจะพร้อมทำหลายคู่มาก
บรีด ครับ อ๋อพวกนี้เป็นนำเข้ามาทั้งหมดเลยนะครับอืมโอ้โฮ
ใช่ครับ
พวกนี้เขาอยู่กับเราหลายปีไหมครับกลุ่ม
กลุ่ม blue snake อายุยืนมากครับ
ครับ
ครับ
ถ้าต่างประเทศเลี้ยงอยู่ประมาณ สถิติสูงสุดที่เขาเลี้ยงได้46ปีครับ
โอ
โอ้
้
โฮ
ตอนนี้ผมเลี้ยงไม่ได้แล้ว
ครับ
เพราะไม่รู้จะให้ใครเลี้ยงต่อแล้ว อาจจะไปก่อน
<laughs>
อายุยืนครับพวกนี้ถือว่าเป็นงูที่อายุยืน
ถือว่าเป็นมรดกได้นะตกทอด <chuckles> ไอ้นี่ก็มีสีสันออกไปนี่ลักษณะคล้ายๆกับ
อันนี้จะเป็น ball python ครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น
เป็นบอลอ๋อบอลไพทอนแล้ว
sand boa ครับ
อ๋อ
มันจะซ่อนตัว
ครับ
เหรอไหนมีงูอยู่ด้วยเหรอ
อ๋อนี่
มีครับ
อ๋อ
นี่ก็ซ่อนตัวเลย
โอ้นี่ซ่อนเสียมิดเลยอะ ไอ้ยา
ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่น่ารักมากครับ
อ๋อเออ
อุ้ยสีสวยจังอะ นึกว่าดาเมเชียน
อ๋อ
ไม่ใช่นะพี่
เฮ้ยไม่ใช่สิอดัม
<laughs> ลายวัวเลยอ่ะ
เออๆๆอ้าวๆมุด
ใช่หลายคนน่ารัก
อันนี้
มาอีกแล้ว
มากตัวนี้น่ารักมาก
อันนี้ด่างวัวเลยอ่ะ
โอ้โฮ
จะเป็นงูค่อนข้างขี้อายครับ
อ๋อมุดอย่าง
โอ้มุดอย่างเดียว
ใช่
เดียว โอ้โฮก็ต้องมี ทรายมีอะไรให้เขา
ใช่ให้ขมุดครับ
ใช่ครับ
เอออันนี้ก็เหมือนกับเราก็ลาเราก็เลี้ยงแบบอิงธรรมชาติอยู่ใช่ไหมครับ
อืม
เวลาเราจัดตู้สวยๆนะครับเป็นใส่ทรายใส่หินนะเหมือนสวนเซนเลยเขาจะแบบเป็นลายตื่นเช้ามาก็จะมีลาย
ครับ ครับ โอ
อ๋อ
ลายจะเปลี่ยนทุกวัน
ใช่ค้รับ
โอ้โฮตอนนี้หลักๆครับของงูสีบ้านเราเนี่ยมีกี่สายพันธุ์ที่นิยมในบ้านเราบ้าง
หลักๆที่นิยมตอนนี้จะเป็น King Corn Milk Hognose ครับ แต่ว่าของเพจผมก็จะพยายามเอาตัวแปลกๆเข้ามา
อืม ครับ
ผมเดี๋ยว
อ๋อ
สิ้นเดือนนี้ก็จะมี Madagascar Hognose เข้ามา
โอ
แล้วก็พวก
้
King Rat อะไรพวกนี้ก็จะเอาเข้ามาครับ
ครับ ครับ
อืม
ตัวหายาก
ตัวหายาก
หายากๆ
เป็น rare item ในประเทศไทย
ๆมาดากัสการ์เขาจะเป็นเหมือนฮอกโนตัวมันจะคล้ายๆกันแต่ว่าลาย
อืม
แต่ว่าใหญ่
ไม่เหมือนกันแต่ตัวใหญ่
ใหญ่ประมาณเมตรครึ่งเมตรแปด
อืม โอ้โฮโอ้โฮ
หน้าตาคล้ายๆกันแต่ตัวเริ่ม
ใหญ่กว่าเยอะครับ
โอ้โฮ
สุดยอดเลย
ก็เห็นส่วนใหญ่ มีกลุ่มที่เขาเล่นพวกบอล Python อะไรเงี้ยก็แพร่หลายพอสมควร
ครับ
ใช่
นะครับ
อันนี้คือบอลใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
ครับ
นี่บอล
ผม
คือบอลถ้าบอลไพทอนเนี่ยจะเป็นชนิดเดียวแต่ว่าหลากหลายสีและ
Python ครับ
หลากหลาย morph หลากหลาย
ลวดลาย แต่เป็นกลุ่มงูสีเนี่ย
อืม
ลวดลาย
จะหลากหลายชนิดแล้วก็หลากหลายสีลวดลาย
ครับ
ใช่
ครับ
คือมีความหลากหลายมากกว่า
เพราะว่า
ครับ
คนเก็บเขาก็จะมีหลายประเภทครับแต่ว่าหลักๆก็จะแบ่งเหมือน
อืม
คนที่ให้คุณค่าทางสายพันธุ์ก็คือเก็บสายพันธุ์ที่หลากหลายกับคนที่เขาเจาะจงไปในสายพันธุ์เดียวแล้วก็มุ่งเก็บมุ่งพัฒนาเรื่องลายเรื่องสี
ครับ ครับ อื
ก็จะถ้าหลักๆก็แบ่งออกเป็นสองกลุ่มครับ
ม
ครับผม
ที่เก็บ
อ๋อครับผมครับแหมวันนี้นะเหมือนกับเปิดทัศนะ
ใช่
นะของเราใหม่นะครับ
เปิดฟาร์มงูครับผม
มุมมองอะว่าพอบอกงูนี่เฮ้ย
ครับ ช่าง
รู้สึกน่ากลัว
ช่างกล้องผมไปแล้วเจองูเนี่ย
ใช่ไหม
ของนี้มันต้องสัมผัส
<chuckles>
<laughs> มันต้องสัมผัสใช่ไหม
คือถ้ามองเฉยๆไม่สัมผัสมันไม่ถึง
โอ้โฮ
ต้องสัมผัส
<laughs> ครับก็เดี๋ยวเราลองไปชมอีกหลายร้านเลยทีเดียวนะ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นงูสารพัดนะ
มี
ขอบคุณมากครับผม
ครับ
ครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ
คนเกษตรลอยชาย พาคุณท้าทายไปลุยชม ป๋องพรานนกอาดัมตีสิบ หยิบสิบหยิบร้อยเรื่องราวเกษตรดีๆพาเรียนรู้วิถีชีวิตเกษตรกรยุคศิวิไล รายการเกษตรลอยชาย สองชายจะพาไปดูให้รู้จริง ป๋องพรานนกอาดัมตีสิบ หยิบสิบหยิบร้อยเรื่องราวเกษตรดีๆพาเรียนรู้วิถีชีวิต เกษตรกรยุคศิวิไล รายการเกษตรลอยชาย สองชายจะพาไปดูให้รู้จริง รายการเกษตรลอยชาย สองชายจะพาไปดูให้รู้จริง